ก็โอเคครับ ก็สวัสดีกันด้วยนะครับ วันนี้ผมจะมาพากย์เรื่องระบบมังกรต่อต้านเทพนะครับ ไปรับชมกันเลยครับ วรยุทธ์นี่มันอะไรกัน สมแล้วที่เป็นอัจฉริยะ เจ้ารู้เรียนรู้ด้วยตัวเองงั้นหรือ หรือว่าเจ้าขโมยใครมา รับไปซะ เจ้าดาบนั่นวรยุทธ์อะไรกัน รากฐานวิญญาณของหลิงเทียนถูกทำลายแล้วไม่ใช่หรือ ศิษย์พี่ตู่เฉิงจะไม่เป็นอะไรใช่ไหม เจ้าผู้พวกเจ้าหุบปากซะ ท่านพี่ของข้านั้นแข็งแกร่งมาก เจ้าคิดว่าเจ้าจะชนะด้วยวรยุทธ์นี้งั้นเหรอ ไร้เดียงสาจริงๆ แม้ว่าวรยุทธ์นี้มันจะแข็งแกร่งก็จริง แต่มันก็ขึ้นอยู่กับว่าใครเป็นคนใช้มัน เจ้าบังคับให้กำลังภายในไหลไปรวมที่เอวและหน้าท้องของเจ้าเพื่อหลบการโจมตีของข้า สมกับเป็นอัจฉริยะ ท่านพี่ตู่เฉิงสู้ๆ สมกับที่เป็นศิษย์พี่ตู่เฉิงจริงๆ ข้าคิดว่าข้าจะสามารถฆ่าเขาด้วยการโจมตีเพียงครั้งเดียว ซะอีก ข้าไม่คิดเลยว่าเขาจะรวดเร็วขนาดนี้ มีมือขวาของข้าไม่สามารถขยับได้ หมดเวลาเล่นแล้ว จบแค่นี้ล่ะ ข้าก็กำลังจะพูดเช่นนั้นเลย ท่านคิดว่าข้าก็โง่พอที่จะสู้กับท่านที่อยู่ขั้นที่ห้างั้นเหรอ เฮ้อ อะไรนะ อย่าลืมสิว่าข้าเป็นอัจฉริยะ ท่านพี่ ปุ้ง นี่มัน การต่อสู้ระหว่างศิษย์พี่กับศิษย์น้องจำเป็นต้องฆ่ากันเลยงั้นเหรอ ใครเป็นคนคนสอนพวกเจ้าฮะ พวกเจ้าทั้งสองคน อยากให้ทุกคนในสำนักเห็นข้าเป็นตัวตลกงั้นเหรอ ศิษย์น้องหลิงเทียนเสนอให้ข้าลงนามในการต่อสู้ความเป็นความตาย ข้าคิดว่าเขาคงไม่พอใจในการตัดสินใจของท่านอาจารย์เรื่องงานแต่ง จริงงั้นเหรอ ใช่ขอรับ ข้าเป็นคนทำ ข้ารู้สึกสับสนนิดหน่อย โปรดลงโทษข้าด้วย นางไม่มีความรู้สึกกับข้าแล้ว และข้าก็ไม่อยากยุ่งกับนางอีกต่อไป หลังจากที่รากฐานวิญญาณของหลิงเทียนนั้นถูกทำลาย ข้าจึงให้จื่อเยี่ยนกับตู้เฉิงแต่งงานกัน แต่ไม่คิดว่ารากฐานวิญญาณของเขาจะฟื้นคืนมา และสามารถใช้วรยุทธ์ต่อสู้กับตู้เฉิงได้ เขาอาจจะฟื้นฟูวรยุทธ์ให้กลับมาได้ก่อนที่จะถึงการทดสอบสู้สำนักในชั้น และตู้เฉิงนั้นโตพอที่จะสาสามารถเข้าถึงดินแดนของข้าได้มากที่สุด เกินพอที่จะเข้าไปเป็นผู้สืบทอดแห่งสำนักติง แต่ถ้าต้องการอยากจะมีชื่อเสียงแล้วก็หลิงเทียนเป็นตัวเลือกที่ดีกว่า ดูเหมือนว่าอาจารย์ต้องการที่จะลงโทษหลิงเทียนอยู่แล้ว ไอ้ขยะหลิงเทียนกล้าเป็นศัตรูกับข้า มันสมควรต้องโดนเช่นนี้ เนื่องจากหลิงเทียนเกิดความไม่พอใจในการแต่งงานของจื้อเยียน งั้นงานแต่งของจื้อเยียนจะถูกพักไว้ก่อน เอ๊ะ อาจารย์ข้าไม่ได้หมายความเช่นนั้น ไม่ต้องพูดแล้ว ลูกสาวของข้าต้องการที่จะแต่งงานกับศิษย์ที่แข็งแกร่งที่สุด การประเมินของสำนักชั้นในในปีนี้จะมีอีกสามเดือนข้างหน้า ใครก็ตามที่สามารถเข้าไปในสำนักชั้นในได้ จะได้ลูกสาวของข้าไปครอบครอง ขอขอรับ เออ คือข้า ข้าลืมไปว่าข้าต้องเข้าไปในสำนักชั้นในให้ได้ การที่จะเป็นคนที่แข็งแกร่งที่สุดในโลก การเข้าไปในสำนักชั้นในถือเป็นก้าวแรก หลังจากการประเมินข้าจะปฏิเสธอาจารย์อีกครั้ง นี่มันอะไรกัน เป็นเพราะหลิงเทียนไม่เห็นด้วยงั้นเหรอ อาจารย์คิดอะไรกันแน่ หลิงเทียนรอข้าก่อนเถอะ หลิงเทียนเขาชอบศิษย์น้องของเขาจริงๆงั้นเหรอ อย่าหึงเลย รีบไปพบกับอาจารย์ลู่กันเถอะ ใครหึงกัน เออ ก็จบไปแล้วนะครับ ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กด ซับสไครบ์ ผมด้วยนะครับ ขอบคุณครับ